ลัคนาราศีตุลเรื่องดีๆเมื่อดาวพฤหัสบดีย้าย สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ การย้ายครั้งนี้เป็นดาวบุญใหญ่นะย้ายมาเป็นตำแหน่งเข้มแข็งที่ว่าดวงอุจจาวิราชนะครับ ในรอบ สิบสอง ปีมีหนึ่งครั้ง ย้ายแล้วมาอยู่ที่เรือนสุภาครับ สุภาคือความเจริญก้าวหน้า ความสำเร็จสุขสมหวังครับ ที่สำคัญมีเรื่องของชื่อเสียงด้วย เรื่องของการทำงานมีโอกาสเด่นที่สุดนะครับสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยมีโอกาสเรื่องของการเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีเรื่องของงานประจำงานบริษัทช่วงนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับ ทุกการทำงานมีความสำเร็จรอทุกการทำงานมีคนช่วยเหลือ ทั้งการงานและการเงินด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่ดีรออยู่ ใครค้าขายก็หมายถึงดวงลูกค้าอุปถัมภ์ครับช่วงนี้โดดเด่นนะว่า สุภาพหมายถึงการมีแสงในตัวครับ การมีออร่า การมีชื่อเสียงลูกค้า จะถูกใจแล้วก็ยังเข้ามาซื้อของด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่ดีครับ ส่งเรื่องของการค้าขาย แล้วก็ที่สำคัญดาวยังส่งแสงมาอยู่ที่เรือนสหัชชะด้วยทุกการเจรจาทุกการค้าขายคุณทำได้ดีสำเร็จนะครับ งานกิจงานงานการใดที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก คุณมักจะได้รับความช่วยเหลือพิเศษ แล้วก็ การเจรจาค้าขายเรื่องของการปิดยอดขายได้นะ ธุรกิจใหญ่ๆหรือธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมก็แล้วแต่ จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะก็รอฟังข่าวดีเรื่องของยอดขายแล้วก็รายได้ที่เพิ่มขึ้นแบบยาวๆไปอีกหนึ่งปีเลยนะครับ อีกสองเรื่องครับดาวยังช่วยเหลือนะครับอยู่ที่ เรือนตนุหมายถึงสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์ดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็วาสนาโดยรวมก็มองเรื่องของการงานแล้วก็การเงินก็มีเกณฑ์ดีแน่นอนครับ แล้วก็ดาวยังช่วยเหลือนะครับเรื่องของการมีโชคลาภเลยครับมาเรือนราหูนะหมายถึงเรื่องของโชคลาภลอยๆลาภฟุกๆเนี่ยสำหรับชาวราศีตุลมีโอกาสลุ้นโชคลุ้นรางวัลด้วยนะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการลงทุนค้าขายโชคลาภจากการ ลุ้นวัตถุรวยๆหรือเลขมงคลก็มีโอกาสรอฟังข่าวดีด้วยนะครับ ลัคนาราศีพิจิกเรื่องดีๆเมื่อดาวพฤหัสบดีย้าย สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับชาวพิจิกมีดาวบุญใหญ่มาช่วยเหลือคุณนะครับมาอยู่ที่เรือนมรณะคือดาว สุภเคราะห์ใหญ่เนี่ยดาวแห่งสิ่งคุ้มภัยดาวความโชคดีและก็ดาวแห่งสุขภาพร่างกายเนี่ยมาอยู่ที่เรือนมรณะก็คือเกณฑ์ดีขึ้นฟื้นขึ้นครับดาวย้ายมาแล้วช่วยเหลือคุณนะครับ เกณฑ์เดือดเนื้อร้อนใจอันใดก่อนหน้านี้นะครับจากนี้ไปจะคลี่คลายมาลายหายไปครับเรื่องของสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์ดีขึ้นฟื้นขึ้น ปัญหาชีวิตนะยืดเยื้อแก้ไม่ได้ไม่ตกสักทีนะจะดีขึ้นฟื้นขึ้นแล้วก็ปัญหาการงานด้วยนะครับ จะดีขึ้นคลี่คลายแล้วก็ดาวตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าดาว บุญใหญ่ดาวสุภเคราะห์ใหญ่เนี่ยหมายถึงดวงผู้ใหญ่ช่วยเหลือทุกเรื่องครับการทำงานก็ดีกิจงานการใดก็แล้วแต่มันจะดีขึ้นง่ายขึ้นสำเร็จขึ้น ทุกการเดินทางจะมีความสำเร็จแล้วก็มีโชคมีลาภครับ ดาวช่วยเหลือเรื่องของการเงินโดยตรงครับดาวส่องแสงเล็งละมาอยู่ที่เรือนการเงินเช่นนี้สำหรับชาวพิจิกต้องบอกว่า มีดวงพลิกชะตาเรื่องของการเงินที่ ดีขึ้นมากๆนะครับทุกการทำมาหาเงินทุกการลงทุนค้าขายทำได้หยิบจับเงินก้อนด้วยนะครับอีกสองเรื่องดาวยังส่งเสริมนะครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายดีขึ้นแข็งแรงขึ้นฟื้นขึ้นแล้วเรื่องของสิ่งยากๆครับกิจงานการใดยากๆเรื่องของการทำงานก็ดีคุณกลับทำได้นะครับ งานประจำงานบริษัทก็มีโอกาสเติบโตเรื่องของ ธุรกิจอะไรที่เคยติดขัดชะลอล่าช้าในเรื่องการค้าขายนะครับนับจากนี้ไปอีกหนึ่งปีจะทำได้ขายได้ง่ายคล่องขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ดาวสนับสนุนเรื่องของการเดินทางด้วยช่วงการเดินทางก็มักจะมีโชคมีลาภจากการเดินทางแล้วก็มีเครือข่าย connection ที่ดีครับ เรื่องของการเจรจาค้าคล่องมากๆอีกหนึ่งเรื่องเรื่องเกณฑ์ที่ชัดเจนนะเกณฑ์ชะตาฟ้าฟื้นครับเรื่องของเกณฑ์ปัญหาการเงินสุขภาพการเงินก็มีเกณฑ์ดีขึ้นคลี่คลายขึ้นจะสามารถแก้ปัญหาได้ดีครับ ลัคนาราศีธนูเรื่องดีๆเมื่อดาวพฤหัสบดีย้าย สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับดาวพฤหัสบดีดาวบุญใหญ่ที่สุดแล้วนะครับดาวแห่งความโชคดีดาวแห่งคุ้มภัยดาวแห่งอายุยืนเนี่ยย้ายเรามาอยู่ที่ เรือนปัตตนิเป็นตำแหน่งที่พิเศษที่ว่าดวงอุจจวิราชนะครับดาวให้คุณสูงในรอบ สิบสอง ปีช่วงนี้จะส่งเสริมเรื่องของ หนึ่งเลยนะเรื่องของความรักนะดีขึ้นแน่นอนความรักแบบสนับสนุนช่วยเหลือกัน ใครมีคนรักถือว่าช่วงนี้หนุนหลังกันเรื่องของโชคลาภแล้วก็การทำมาหาเงินร่วมกันกับคุณนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับจะสนับสนุนเรื่องของการลงทุนการค้าขายครับใครทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนแบบมี partner ทำได้ดียาวๆไปอีกหนึ่งปีครับดวงชะตาดีมากๆใครลงทุนในเรื่องของ ซื้อมาขายไปหรือว่ากลุ่ม trader ช่วงนี้ทำได้ยาวๆนะภาพรวมกว้างๆนะครับแม้ระหว่างปีจะมีดาวจรกระทบแต่ภาพรวมกว้างๆคุณมียอดบวกแน่นอนครับแล้วก็ดาวยังส่องแสงมาช่วยเหลือเรื่องของวาสนาคุณโดยตรงนะครับภาพวาสนาจะดีขึ้นภาพรวมกว้างๆทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภด้วยนะครับ แล้วก็ดาวยังมาช่วยเหลือเรื่องของ การมีเครดิตวาจาที่ดีนะของการเจรจาค้าคล่องนั่นเองครับใครทำธุรกิจ ซื้อมาขายไปหรือว่าการเจรจาค้าขายปิดการขายได้ง่ายได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ครับ แล้วก็เรื่องของการมีโชคลาภจาก การลงทุนด้วยนะเรื่องของการลงทุนแบบความรู้ความสามารถก็ดีมีข่าวดีรออยู่ลงทุนลุ้นรางวัลลุ้นเลขมงคลเสริมชะตาหรือว่าลุ้น ผลิตภัณฑ์ร่วมผลิตกิจกรรมผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่คุณจะมีเกณฑ์สูงได้รับรางวัลนั้นนะครับ อีกทั้งมีเกณฑ์เด่นเรื่องของลุ้นรางวัลแบบฟลุกๆด้วยนะครับก็รอฟังข่าวดีได้ครับ